ทำไมต้องใส่โฟมด้วยอ่ะ
ใส่โฟมเพื่อ
อย่าเอาลูกโยนบ่อนะ
อย่าลื่นนะแรง
นี่เขาปลอมปลายักษ์ไง
ฮะ
เนี่ยเขาปลอมปลายักษ์ เพาะในไหนครับเพาะในขันหรือว่าไงครับ
เพราะในถังสีครับ
อ๋อเพาะในถังสีเลย
โอ้โหเละหมดเลย
ใส่โฟมไว้ทำไมอะครับผม
โฟมไว้กันแดดครับเพราะว่าสแลนเอาไม่อยู่ครับ
อ๋อเป็นสแลนจำเป็นไหมครับว่าจะต้องเป็นสีเขียวหรือสีดำหรือสีอื่นได้
สีดำดีที่สุดครับ
สีดำดีที่สุด
สีเขียวนี่คือเกิดจากเรายังไม่รู้เลยใช้สีเขียวมาครับ
ครับ
คือสีเขียวนี่มันร้อนครับดูดแดดครับ
อ่าครับ
สีดำเหมือนจะดูดแดดแต่ว่าเย็นกว่าครับ
อ่าครับ
เอาตัวดูรูปกันตัว
ตรงนี้จะเป็นโซน
โซนเพาะ
ครับเพาะเลี้ยงครับ
เทคนิคการเพาะการเลี้ยงเป็นยังไงบ้างครับ
เทคนิคคือ
จับเทียบไหมครับ
อ่าจะเทียบจะเทียบก็ได้ครับนี่ อ่าหรือไม่เทียบก็ได้ครับเลือกตัวเมียที่อ่าสมบูรณ์แล้วท่อนำไข่ยื่นออกมา สัก เซนสองเซน
มีการเลี้ยงเอ่อเป็นตัวเมียยังไงบ้างครับที่ทำให้ไข่มันเยอะๆครับ
อ่าเอาผ่านครับ
เอา
อย่างเช่นเอาใส่กระมัง อ่า
จับด้วยมือ
ตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่ง
อ่าครับ
แยกไปเลยครับสองกระมังตัวผู้ตัวตัวเมียตัวหนึ่งพอ
ครับ
อ่าพอเช้ามาเราก็จับตัวเมียใส่ตัวใส่ตัวผู้ครับปล่อยผ่านสิบห้านาทีแล้วก็เอาออกครับ
อย่างนั้นจะทำให้ไข่เยอะ
ใช่ครับเพราะว่าปลาจะเห็นกันแล้วก็ว่ายเข้าไป เพื่อจะรัดแต่ว่าไม่ได้รัดเพราะเราออกก่อน เสร็จแล้วก็สะสะสมประมาณเจ็ดวันครับเต็มที่แล้วครับโอมเป่งเลย
โอ้
ปลาตัวเมียนี่ต้องใช้อายุกี่เดือนนะถึงจะไข่ได้เยอะ
อ่าจริงๆแล้วสองเดือนนี้ก็ให้ไข่ประมาณพันสองพันเอ่อพันสองร้อยฟองก็ได้ครับแต่ว่าอ่า ลูกปลามันจะไม่แข็งแรงครับ ส่วนตัวเมียที่อายุเยอะคือจะให้ไข่ที่น้อยกว่าแต่ว่า อ่าลูกปลาออกมาแล้วแข็งแรงครับ โอกาสรอดสูงกว่าลูกปลาที่ออกจากตัวเมียที่อายุน้อยๆครับ
แล้วก็เวลาเราเอาตัวผู้กับตัวเมียลงไปแล้วเนี่ยเราทำยังไงต่อครับแล้วก็ต้องมีน้ำต้องเตรียมยังไงบ้างครับหรือมีใบหูกวางหรือ
อ่าถ้าถ้าที่นี่นะครับ
อ่าครับ
คือเราพานเสร็จแล้วหรือเทียบเสร็จแล้ว
ครับ
พอได้ตัวผู้ตัวเมียที่พร้อมแล้วครับ ให้หาถังถังสีก็ได้ครับ
ถังสีนะครับ
ถังสียี่สิบลิตรครับ
ครับ
หรือใครมีภาชนะอะไรก็ได้ครับอ่าใส่น้ำสูงสี่นิ้วครับ
สี่นิ้ว
ใส่น้ำสูงสี่นิ้วใส่ อ่าป่นใบหูกวางเลยครับ
ป่นใบหูกวางทำไมต้องทำไมต้องป่นนะครับ
ใช่ครับ อ่าทำไมต้องป่นเพราะว่า ส่วนใหญ่อ่าเป็นนักสำรวจ ทุกคนเลยครับ
อืม
คือพอปลาไข่แล้วแมป
ไปแง้ม
แง้ม
นะ
<laughs>
ประมาณนั้นครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อ่าแล้วพอบอดบอดเสียปุ๊บก็พ่อปลาก็จ้วงเลยครับ
กิน
อ่ากินไข่
อ๋อครับฉะนั้นเราควรจะขยำป่นปน
คือ เรา ป่นป่นครับโรยแบบแหนอย่างนี้ครับ
โอ้โห
โรยไปเลยเสร็จแล้วเดี๋ยวปลา
จะได้ไม่ต้อง วิ่ง
เดี๋ยวปลาจะมาก่อหวอดครับแล้วก็จะไม่ก่อหวอดเป็นพุ่มๆครับ
จะก่อแผ่
อ่าปลาจะก่อหวอดสองลักษณะคือเป็นพุ่มๆคือวางไข่เป็นชั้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 นขึ้นมาครับแบบนั้นอีก อ่าเวลาชั้นบน เน่าครับกระทบชั้นล่างแล้วพ่อปลามาเช็คดูอ่าไข่เสียนี่
กินหมดเลย
กินเลยครับประมาณนั้นครับแต่ถ้าเกิดว่าก่อหวอดแบบลักษณะว่าเราไปโรยใบวางแล้วก่อแบบกระจายในชั้นเดียวแล้วก็จับไข่มาเรียงแบบชั้นเดียวอย่างนั้น
อืม
อ่ะ
พ่อปลาจะเลี้ยงลูกครับ
อืม
อ่า
คือมันจะกระจายออกเป็น
ครับอย่างนั้นนะอย่างนั้นนะพ่อปลาจะเลี้ยงลูกพ่อ
ไม่เป็นชั้นเราใส่เป็นใบอย่างเดียวเลย
ละ
ไม่ต้อง
ปลาจะ
เออ
ไป
ดูแลลูกอย่างดี
ไม่
อ่าครับ
ครับ
ต้องไปงัดดูไง
เรา
อ่า
เราจะใส่ตัวมี
แล้วก็อันนั่นแหละครับข้อดีเลยคือพอป่นแล้วเราไม่ต้องไปไปไม่ต้องไปแง้มดูเลยครับเห็นชัดเจนว่ามีไข่ครับ
แง้มดู อ่าครับ มีไข่เราจะปล่อยตัวผู้ตัวเมียประมาณช่วงเวลากี่โมงหรือยังไงบ้างครับหรือว่าได้หมดเลยหรือแล้วก็มาเก็บ
อ่า ควรปล่อย ตัวผู้ตัวเมียประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นครับ
สี่ห้าโมงเย็น
อ่าพอให้ให้ให้ปลามันผ่านกันชินกันประมาณสักสองชั่วโมงแล้วจะมืด ก็
อืม
จะไม่เกิดอาการกัดกันพรุ่งนี้เช้าก็จะ ตัวผู้จะก่อวอร์ดแล้วตัวเมียจะเข้าหาประมาณสักสามโมงเช้าก็เริ่มเข้าหาเลย
ครับ
ส่วนถ้าเกิดว่าเราปล่อยช่วงเช้า อ่าแล้วปลายังไม่ให้รัดเนี่ยครับมันจะโดนกัดครับ
อืม
หรือถ้าเกิดว่าปลาจะให้รัด แต่ไปรัดกันตอนประมาณสัก สองโมงเย็นอย่างเงี้ยครับ ยังรัดกันไม่เท่าไหร่เลยมืดแล้วก็เลิกรัดครับก็ได้ไข่น้อยประมาณนั้นนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มรัดกันตั้งแต่สองสามโมงเช้าอย่างเงี้ยครับ
อืม
ปลาก็จะรัดกันไปเรื่อยๆไปจนจนถึงเย็นหรือว่าหมดไข่มาไหลประมาณนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็จะเลิกรัดกัน
ถ้ามัน
แต่ว่ายังไม่ยังไม่มืดเลยปลาก็จะดูแลไข่ก่อวอดอะไรประมาณนั้น
ถ้าว่า ม อ่าถ้าเกิดว่ามันยังไม่รัดเราควรจะปล่อยต่อหรือว่าเราควรจะช้อนขึ้นได้แล้วสองวันนะครับ
สองวันครับ ถ้ายังไม่รัดเนี่ยเอาออกเลยครับไม่งั้นตัวเมียจะตายครับ
สองวัน
อ๋อเราก็ช้อนเป็นตัวเมียออกแล้วก็ปล่อยตัวผู้เลี้ยงไข่ไปทิ้งไว้ทิ้งเอ่อตัวผู้ไว้ประมาณกี่วันนะครับ
ทิ้ง คือถ้าเห็นไข่แล้วทิ้งไว้สามวันครับนับจากวันเห็นไข่คือ พอเห็นไข่แล้ววันรุ่งขึ้นนับหนึ่งครับ นับสองนับสามแล้วให้ลายแดงครับอย่าให้เยอะให้เท่านี้พอครับ
อืม วันที่เห็นไข่แล้วนับไปสามวัน
อ่าวันที่ไข่
ทำไมถึงให้น้อยอ่ะ
วันที่เห็นไข่คือเราเห็นไข่สมมุติว่าเรา เพาะปลา วันนี้ตอนห้าโมงเย็นพรุ่งนี้ปลาไข่ตอนสามโมงแล้วเราไปเอาตัวเมียออกประมาณสามทุ่มอย่างเงี้ยครับ อ่าพอเราเห็นไข่ตอนสามทุ่มให้นับพรุ่งนี้สามทุ่มคือหนึ่งวันครับ
โอ้โห
มะรืนสองวันมาเรื่องสามวันครับ สามวันคือช่วงสามวันเนี่ยมันเราไม่ต้องไปให้อาหารตอนสามทุ่มครับให้ตอนเช้าได้เลย
อืม ให้ตอนเช้าได้เลย
ครับแต่ว่าลูกปลาจะยังไม่กินเพราะว่าไข่แดงที่
อืม
ถุงท้อง
ที่ถุงท้องยังไม่หมด
อืม
อ่าแต่ว่าเราใส่ลงไปแล้วเพื่อให้ตัวลายแดงนั้นไปไข่ พอไข่ออกมาแล้วปุ๊บถุงถุงไข่หมดปุ๊บก็กินได้เลยครับ
อืมครับ
อ่าประมาณนั้นครับ
ไอตัวเมียหลังจากที่มันไข่เสร็จเนี่ยเราตักออกตอนไหนนะพี่ตอนสามทุ่มสามทุ่มสามทุ่ม
สามสามทุ่มครับ สามทุ่มหรือจะตอนไหนก็ได้ครับแต่ว่ามันไม่ดีคือถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วเราไปเอาออกตอนที่มันยังแจ้งอยู่ตัวผู้มันจะตกใจตื่นครับ อ่าส่วนถ้าเกิดว่าเราเอาออกตอนสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยครับ
อ่า
ปลามันนอนแล้วครับ
ตัวตัวเมียมันไม่กินไข่เหรอครับ
ที่นี่คือ อ่า ถ้าถ้าที่นี่คือไม่เอาตัวเมียออกจนถึงวันที่สาม
เหรอ
อ๋อตอนถึงวันที่สามเลย
<laughs> ใช่ครับ
อืม
อ่ามันไม่กัดครับแล้วก็ไม่กินด้วยครับ
แล้ว
อืม
แล้วหลังหลังจากที่มันไข่เสร็จแล้ว กี่กี่เดือนกี่วันมันถึงจะไข่ได้อีกรอบหนึ่งตัวเมียฮะ
เจ็ดวันครับเจ็ดถึงสิบห้าวันถ้าเราเลี้ยงดีนะครับ
เจ็ดถึง อ่ะ
สมมุติว่าไข่แล้วเราเอามาเลี้ยงอย่างนี้แล้วให้ไดแดงแล้วน้ำน้ำอ่าเราดูแลน้ำดีเจ็ดวันรัดได้อีกครับ
อ่ะ
อืม
ดูแลน้ำดีน้ำดีนี่หมายถึง
น้ำดีหมายถึงว่าน้ำใสสะอาด
อ๋อน้ำสะอาด
อ่าไม่มีความสกปรกความอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่า อ่า อันนี้คือถังเนี่ยคือถังเพาะใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้ไม่ใช่ถังฟอร์มพวกปลายักษ์ครับ
อืม
อ๋อ
แล้วก็พอเราเลี้ยงลูกจนกระทั่งว่า มันโตใช่ไหมครับแล้วก็เราจะแยกลูก วันไหนอะไรยังไงหรือกี่เดือนหรือว่าหรือว่าเราเลี้ยงรวมกันไปได้เลยเราค่อยมาช้อนดูว่าเป็นตัวไหนฟอร์มดีหรือฟอร์มไม่ดีหรือว่าเราควรจะแยกเป็นหมดทุกตัวเลย
อ่า พอ หมายถึงว่าเอาตัวผู้ตัวผู้ออกจากลูกใช่ไหมครับพ่อปลาออกจากลูกหรือ
อ๋อผมมาคิดว่าถ้าเราเพาะเนี่ยแล้วถ้าเราต้องมานั่งแยกเป็นหมดทุกตัวเนี่ยเป็นในบ้านเราจะมีขวดโหลเต็มบ้านไปหมดเลย
โอ้ไม่ไม่จำเป็นครับเรา
เอาไม่
เราแยกตัวผู้ ออกจากตัวเมียอันดับหนึ่งก่อนครับ
แยกตัวบนจากนี้
แล้วพอปลาเต็มฟอร์มประมาณสักสมมุติเราแยกตอนเดือนครึ่งประมาณสักสองเดือนหรือสองเดือนครึ่งเราไปดูอีกทีหนึ่งว่าตัวไหนสวยครับ
อืม
แล้วก็แยกเป็นคัดเกรดขึ้นมาครับประมาณนั้นครับ จะให้อยู่ถังใหญ่เพิ่มขึ้นหรืออะไรประมาณนั้นแหละครับ
อืม อืม
แต่ไม่จำเป็นจะต้องอแยกหมดทุกตัวครับ
ถามอะไรไหมครับ
โอ้ถามแทนผมหมดแล้วครับ
โอ้ <laughs>
ครับ
อันนี้ทำมากี่ปีแล้วครับผมเนี่ยครับที่ขายทำปลา
อ่า ประมาณห้าหกปีได้ครับ
ทำเป็นอาชีพหลักเลยไหมครับหรือว่ามีอาชีพแล้วเป็นยังไงบ้างครับมันอยู่ได้ไม่ได้หรืออยู่ได้ดีด้วย
ใช่ครับ
ผลตอบรับเป็นไงบ้าง
ผลตอบรับแบบ
อ่า ก็ ดีดีมากครับ
ดีมากเลยนะครับ
อ่าดีมาก
มันดีมากเพราะว่ามันเพิ่งมาเป็นช่วงนี้หรือว่ามันดีมากตั้งนานแล้วครับ
อ่า
มันเป็นกระแสหรือหรือหรือเปล่าครับ
เริ่มดีมาประมาณสองปีสามปีที่แล้ว
ครับพอรู้ไหมครับว่าสาเหตุที่มันดีหรือว่ามันมีออนไลน์หรือมันยังไงครับ
อ่า มันมันเข้าไปในเฟซครับ
อ๋อมันเข้าไปในเฟซก็เลย
อ๋อมันออนไลน์ได้ตลาดกว้างขึ้น
คือเมื่อก่อนเนี้ย เมื่อก่อนนี้คือมันก็ยังออนไลน์อยู่แต่ว่ามันเป็นแค่อ่าเว็บไซต์ครับ
อืม
ของ ที เอ็น บี หรือ ที บี เอ็น อะไรครับจำไม่ได้
คือไม่สามารถขายเองได้
อ่าขายเองได้ครับเราไปเช่าพื้นที่ของเขาแล้วก็โพสต์ขายโพสต์ขายเหมือนกันแต่ว่าทำไมถึงไม่บูมเพราะว่าอ่ามันก็ขายได้ในระดับหนึ่งอยู่ได้เหมือนกันครับแต่ว่าอ่ามือถือมันเข้าพวกอ่าเว็บพวกนี้มันเข้าได้ยากเพราะว่าข้อมูลมันใหญ่ครับมันไม่เหมือน
อืม อ่า
Facebook
อ่าเข้าใจละ
ที่มันเข้ามือถือแล้วเปิดปุ๊บเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูได้เลย
ไป ได้ตลอดเวลา
อ่า
อืม
เลย
ใช่ครับทีเนี้ยพอเมื่อสักสองปีที่แล้วสามปีที่แล้วเนี่ยครับมันเข้าไปในเฟซแล้วก็แล้วก็พอเฟซมันไปได้กว้างขยายไปมันแล้วมันก็ขยายใหญ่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 ขึ้นไปเรื่อยๆมันเลยบูมขึ้นมาครับ
อืม อืมครับแล้วก็ได้ข่าวที่นี่ส่งออกต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเทียบขายในประเทศไทยกับส่งออกเนี่ยอะไรเยอะกว่าครับที่แบบลูกค้าที่มีอะครับ
ก็ครึ่งครึ่งครับ
ครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่งอืม
อันนี้เราส่งออกเองหรือว่ามีพ่อค้ามารับอีกที
อ่าเราส่งของเราเองแต่ว่าเราอ่าต้องส่งผ่านคนกลางอยู่ดีครับ
ก็
อ่า
อ่าชิปปิ้ง
transshipper
จิเบอร์
ไปส่งที่ไหนอะครับจตุจักรไหมครับอ๋อต้องไปจากนี่
อ่าจตุจักร จตุจักรกับเอ่อที่ที่
ส่ง
มีตลาดโซนยุโรปไหมครับ
แถวๆในกรุงเทพแหละครับอะไร
ตลาดโซนยุโรปมีไหม
ก็โซนยุโรปก็จะเป็นพวกอ่าสเปนเยอรมันอะไรประมาณเนี้ยครับ
เราส่งออกเนี่ยราคา up ขึ้นไหมครับหรือว่าราคาเท่าเดิมของเรา
อ่าราคาต่างชาติจะสูงขึ้นกว่า
ประมาณเช่นยกตัวอย่างว่าถ้าเราขายคนไทยตัวละพันถ้าเราขายต่างชาติ
ก็
จะตัวละประมาณเท่าไหร่อะครับ
ประมาณพันห้าครับ
อ๋อพันห้าโอ้
อืม ในอ่างเพาะพี่ครับพี่อ่างเพาะพี่
ตอนนี้ไม่มีอ่างเพาะครับคือคือเพาะเสร็จจะเอามาเทเลยเนี่ยครับที่เห็นเป็นยิบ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 
อ๋อ
อ่าเนี่ยครับ
อ๋อแล้วใช้กะละมังขนาดนี้ก็ได้
อ่าเพาะในนี้ครับ
พอในนี้
เพาะในนี้เสร็จแล้ว
ใส่แล้ว
อ่าพอได้ห้าวันเราเอามาเทใส่ในนี้ครับ
มันเรียกใส่ในนี้
อ่าพอได้สักสิบวันเราก็มาแยกออกเพราะว่า
ขยายพื้นที่อย่างที่พี่ว่า
มันมีทริคว่าถ้าเกิดว่าปลาอยากให้สวยจริงๆแบบว่าทั้งคอกเลยเราควรจะให้พื้นที่ของปลาครับอย่างเช่นกระมังลูกนี้ใหญ่เจ็ดสิบห้าเซนไม่ควรไม่ควรเกินสามสิบห้าหรือสี่สิบตัวครับ
อืม อืม
ที่อ่าสาเหตุที่บอกว่าลูกปลาตายแล้วทยอยตายนี่คือสาเหตุครับ
อ๋อ
อืม
พื้นที่
มันแน่นเกินแล้วก็มันจะตายจนกว่าจะเหลือพื้นที่ให้อยู่พอครับ
อ๋อเช่นยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นพื้นที่เหมาะกับหกสิบตัวมัน
ใช่ใช่
ก็
ก็จะลดจำนวนไปเหลือหกสิบตัว
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
อ๋อใช่ใช่
ประมาณนั้นครับ
<laughs> พี่น่า
ถึงว่ามันตายหมด
อ่าประมาณนั้นครับ
เลี้ยงมาสักพักแล้วเหลือสองสามตัวแคบแคบลงเลย
คือพื้นที่ถ้าเกิดว่ามันมันใหญ่พอกับมันใหญ่พอกับสองร้อยตัวมันก็จะอยู่
โอ้เลี้ยงเลี้ยงสองเหลือสองตัวนี่ทุจะว่าทุเรศเลยนะครับ
ผมเลยอ่านแค่เนี้ย
ได้ครับ
อืม
สักพักไปเหลือหน่อยเดียวคิดว่าจะโตแล้วไม่โต
ได้อะไรเยอะเลยนะเนี่ย
อ่ะมี
มีอะไรแนะนำมือใหม่บ้างไหมครับ
โอ้ที่พูดนี่ถือว่าแนะนำ
ว่าเราจะต้องเริ่มทำยังไง
โอ้โห ที่พูดนี่เยอะมากเลยเนี่ย
ไม่ไม่กับว่าเด็กเด็กที่ไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ย
ไปเขียนหนังสือได้เป็นเล่มเลย
ขายไหมครับ
กับเด็กที่ไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ย
อ่า
เด็กๆเลยครับ จะสร้างอาชีพให้เด็กได้ เด็กรุ่นรุ่นใหม่ ๆ แล้วเนี่ย
ครับศึกษาก่อนครับ
หาพื้นที่ก่อน
พื้นที่
ควรควรศึกษาก่อน
ครับ
ครับเอาเอาให้เรารู้ถึงมาตรฐานของปลาครับพอเรารู้ถึงมาตรฐานของปลาแล้วก็อ่า
ครับ
พูดง่ายๆถ้าเกิดว่าเราดุ่มๆเข้ามาขายโดยที่ไม่รู้อะไรเลย
อืม
อ่ามันก็มันก็ไปไม่ได้อยู่แล้วครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเรารู้ถึงมาตรฐานเนี่ยครับเรารู้ว่าตัวนี้เป็นไงอะไรยังไงเนี่ยครับมันสามารถหาช่องทางไปได้ต่อเรื่อยๆแหละครับ
อืม
ที่ใส่ที่ต้นอ่ะ แล้วที่ฟาร์มพวกปลาที่มันตกเกรดอะครับ
ครับ
มีจำหน่ายไหมยังไงอะไรเงี้ย
เขาไม่จำหน่ายนะเขาปล่อยเลย
ก็ มี
หน้าบ้านเลย
มันจะมีทั้งทั้งที่ตกเกรดแล้วที่ดีแหละครับแต่ว่าตกเกรดเราจะไปขายอีกราคานึงครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อะครับ
เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อนี่ฟอร์ม ฟอร์มปลา
นี่ก็จะประมาณสามตัวร้อยครับ
สามตัวร้อย
ใช่ครับ
แย่แย่แย่
นี่คือปลาที่ตกเกรดเนาะ
อ้าวไม่ใช่ครับ
อันนี้ปลาฟอร์ม
มันจะมีที่ตกเกรดอยู่ฝั่งนู้นครับ
นี่แพรดูเขาเลี้ยงปลานี่
เอาไปใครจะเอาตัวไหนเลือก
อันนี้ปลาฟอร์มเขาอ้าวใครจะเลือกเลือกนะคะทางนี้ถูกนะคะ
เลือกเลยครับโอเค อันนี้เราต้องเปลี่ยนน้ำด้วยไหมครับ
เปลี่ยนครับ เราใช้กดน้ำมาไปครับแล้วก็มี
อ๋อมีเราทำช่องไว้ อ๋อเราทำช่องไว้อย่างนี้
เอาเฮ้ย Red Dragon อีกแล้ว
แน่แน่
ไม่สน
dragon ไม่ได้เลยพี่อ่ะ
สนใจแต่อันนั้นนะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
พี่ไม่ไม่ค่อยมีสายแดง
สีแดงสีแดง
อ่ะแพรเดินด้วย
เจาะรูไว้
แพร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 
ไม่เท้าใหญ่ก็จะมีโซนหลัง
มีส่งนอกด้วย
หรือ
ใช้
ปลาดู
ทันสปีด
อ่าใช้ชิปปิ้งอ่า
หลาน
เหมือนคนทั่วไปนะครับคืออ่าเราไปส่งที่ เจเจมอ
เต็มโต๊ะเลยอ้วน
อ่าแล้วก็ไปส่งที่อาจารย์ปรีชา อ่า อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นพวกไต้หวันนี่ก็ไปส่งแจ็คกี้ครับไต้หวันฮ่องกงอะไรประมาณนี้
กินมาแล้วจ้า
เจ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 มอนี่คือ
อุ้ยเขาไปกินพิซซ่ามา
เจเจมอก็ไปส่งอ่าคุณแอนหรืออ่าคุณต้นอินเตอร์ฟิตนะครับ
ส่ง อ๋อ
อินเตอร์ฟิต
ประมาณนั้น
ครับ
ที่มีคนถามว่า อยากถามว่าปล่อยปลาผสมวันที่หนึ่งแล้วตักตัวเมียออกวันที่สาม อีกกี่วันถึงเอาลายแดงให้ลูกปลากิน
ครับก็อีกสามวันนะครับ
สามวัน
พี่ครับ
มามา
ผมผมเคยเลี้ยงไปแล้วมันอยู่ดีมันมันมันตาบอดเกือบทั้งบ่อเลย รู้ไหมมันเพราะอะไร
โอ
ผมประมูลมาได้เขาก็แบบ
้
มันส่งมาก็มีตาบอดเกือบทั้งหมดทุกตัวเนี่ยข้างหนึ่งบอด
บอร์ดข้างหนึ่งเลยครับ
ครับ
อีอันนี้ไม่แน่ใจ